สวัสดีครับ ผมช่างสรวงศ์สว่างครับ วันนี้มีคลิปวิดีโอมาเสนอ มาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นรถ Spark 135 หัวฉีดนะครับ เป็นรถหัวฉีด สีดำทอง คันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ ได้มาอัพเป็น R15 รถเดิมท่อเสียก็เดิมครับ สีก็สวยนะครับ มีตะข่ายคลุมเบาะด้วยกันร้อน ท่อเดิมครับ มีพักเท้าแต่งอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ง มาพวกมือเบรกอะไรพวกนี้นิดๆหน่อยๆครับ อัพเป็นเสื้อสูบลูกสูบ R15 แล้วก็ แคม R15 ครับ ชุดเต็มนะครับ พร้อมน้ำมันเครื่องไส้กรองแล้วก็เช่นเคยแล้วครับ ขัดลื่นถอดไอดีไอเสียให้ ลูกค้าครับ คันนี้เป็นรถของ คุณบดินทร์นะครับ อยู่อ่อนนุชครับ ได้นำรถมาเมื่อเช้านี้ ครับ ก็ทางช่างสอนก็เลยพอดีวันนี้ก็เลยปัดงานอย่างอื่นไปก่อน งานก็ไม่เท่าไหร่ก็เลยลุยให้จบไปเลย เพราะว่าไม่ต้องรอ ของรออยู่ทำง่ายครับ ไวเสร็จไว ครับ ก็ตอนนี้ก็อัพเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มา ฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับ ตอนนี้ขั้นตอน ว่าเรียบร้อยแล้ว รอแต่เจ้าของมารับรถแค่นั้นเองครับ เจ้าของก็ยังไม่รู้แล้วก็รถเสร็จแต่ว่าพรุ่งนี้เสร็จ แต่ว่าเสร็จวันนี้แล้วครับ ครับติดเครื่องแล้วครับ เป็นรถรุ่นสตาร์ทมือนะครับ รถรุ่นสตาร์ทมือ ติดเครื่องแล้วครับ เครื่องเย็นครับ จะมี พุดนิดหน่อย มันยัง ECU ยังอ่านค่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คงต้องวิ่งสักหน่อย แล้วความจำ ECU ก็คงจะจำนะครับ ตอนนี้ได้ลูกสูบใหม่มายังตกใจอยู่ครับ แต่ก็เร่งดีครับ ครับรถหัวฉีดครับ เป็นรถหัวฉีด ครับ คันนี้คุณบดินทร์ก็เดินทางมาไกลเมื่อเช้านี้ รถมาส่งให้แล้วก็กลับประกาศว่าพรุ่งนี้เสร็จพอดีวันนี้เสร็จ เดี๋ยวก็จะแจ้งเจ้าของรถไปคงจะดีใจได้กลับมา ได้รถมาขี่ครับ ครับก็ เสร็จ เรียบร้อย เราเจ้าของมารับนะครับ คราวหน้าต่อไปจะมีคลิปวิดีโออะไรเสนอก็โปรดติดตามนะครับ มีกันตลอดนะครับตลอดไป เร็วๆนี้ก็มีอยู่ครับจองเข้ามา 2-3 คิวนะครับ R15 ก็จะได้นำเสนอท่านผู้ชมต่อไปทั้งแฟน เฟซบุ๊กของเราสมาชิกทุกท่านขอบคุณที่ติดตามผลงานช่างสรวงศ์สว่างมาตลอด ขอบคุณครับสวัสดีครับ